สวัสดีจ้า เอฟ ซี ทุกคน สวัสดีนะจ้า ทักทายกันตอนค่ำๆ มื้อนี้ป้าอ้อยนำเสนอ <coughs> อ้อยพริกขึ้นจมูก ป้าอ้อยจะแกงไข่มดแดงใส่ปลานิลเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าบ่มีผักหวานเด้อค่ะเด้อ เพราะว่า <laughs> ผักหวาน ป้าอ้อยคิดว่าผักหวานในตู้เย็นที่เอามาไว้มันจะบ่เน่าเนาะค่ะเนาะ ป้าอ้อยก็เลยบ่ได้ซื้อ พอมาเปิดตู้เย็นเบิ่งมันเน่า <laughs> ค่ะ ก็เลยจะแกงใส่แค่ผักที่มีในตู้เย็นเนาะค่ะเนาะ ป้าอ้อยก็ได้ตำพริกกับเอาเห็ดลงแล้วค่ะ ป้าอ้อยก็น้ำก็เดือดแล้วป้าอ้อยตั้งไว้ดุดแล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวป้าอ้อยก็จะเอาปลาร้าลงนะคะ <coughs> ค่ะ ป้าอ้อยก็จะเอาน้ำปลาร้าลงเนาะค่ะเนาะ ใส่น้ำปลาร้าลงไป แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปเนาะค่ะ ป้าอ้อยจ้าเป่าด้วยค่ะกล้อง เพราะว่าตั้งไว้มันบ่นั้นเนาะ มันบ่เห็นหม้อนะคะ แก๊สป้าอ้อยเบิร์ดค่ะ ป้าอ้อยก็เลยได้แกงใส่กระทะ แล้วป้าอ้อยก็เอาหอมแดงลงไปเนาะค่ะเนาะ ใส่หอมแดง บัดทีนี้ก็ใส่ชูรสเนาะค่ะเนาะ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยค่ะ ใส่ลงไป เออ <laughs> แซ่บค่ะ น้ำเดือดแล้วบัดทีนี้ ป้าอ้อยก็จะใส่ปลาเนาะจ้ะเนาะ เอาปลาลง เดี๋ยวป้าอ้อยขอเอาปลาลงหม้อจักข้าวด้วยค่ะ นี่จ้า ป้าอ้อยก็ได้เอาปลาลงแล้วเนาะค่ะเนาะ พอเราเอาปลาลงก็บ่ต้องคนค่ะ สูตรป้าอ้อยเนาะก็คือไม่ต้องไปจับอะไรมันแล้วเนาะค่ะเนาะ เอากับปิดฝาไว้ แล้วก็รอให้มันสุกเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวป้าอ้อยจะล้างจานก่อน <laughs> ป้าอ้อยแช่จานไว้ <laughs> ป้าป้าอ้อยขออนุญาตล้างก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนมันสุกป้าอ้อยจะเอาผักลงเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็มันกะสั้นๆบ่ยาวหรอกค่ะ ป้าอ้อยก็สิพยายามให้มันฮอดแปดนาทีมันสิฮอดบ่ เดี๋ยวป้าอ้อยก็จะล้างจานแล้วก็ล้างหม้อหุงข้าวเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวฝามันอยู่ใส่ละฝาหม้อป้าอ้อยเออยิบนี่ป้าอ้อยขอล้างจานจะข้าวเนาะค่ะเนาะ เฮลโลปลาป้าอ้อยก็สุกแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ปลาสุกแล้ว เอาป้าอ้อยคือไอล่ะคะ เดี๋ยวป้าอ้อยขอขอช้อนเอาฟองพวกนี้ออกก่อนนะคะเนาะ เป็นฟองของปลากับเอ่อน้ำปลาร้าเนาะค่ะ ปลานิลมันขนาดเนาะ ก็ช้อนออกไป เพื่อมันไม่คาว แต่พูดถึงมันก็บ่คาวดอก แต่เราก็ช้อนออกให้มันสวยงามเนาะจ้ะเนาะ นี่ปลาก็ได้สุกเรียบร้อย ปลานิล แล้วป้าอ้อยก็จะเอาผักลงเนาะค่ะเนาะ หอมกระเทียม เอ้ยหอมแดงป้าอ้อยก็สุกเรียบร้อย ป้าอ้อยใส่หอมแดง เสียดายผักหวานป้าอ้อยมันเน่า ชิมดูก่อนนะอืมแซ่บมากจ้ะพี่น้องจ๋า แซ่บแบบอืมรสชาติกลมกล่อม ทีเด็ดของป้าอ้อยก็มีอยู่นี่เลย เรามาเอาลงกันเลยเนาะค่ะเนาะอือทีเด็ดทีเด็ด ไข่มดแดง เทลงเลยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า ไข่มดแดงไข่มดแดงน่ะนี่ค่ะป้าอ้อยล้างแล้วป้าอ้อยเอาไอ้ถุงแยกเฮ็ดเป็นอันนั้นไว้เนาะค่ะเนาะเราจะกินส่ำใดเราก็เอาใส่ไว้สับนั้น เสร็จแล้วค่ะ นี่ไข่มดแดงป้าอ้อย สวยงาม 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 แกงไข่มดแดงป้าอ้อยก็เอาผักลงเนาะค่ะเนาะ เป็นอันเซตป้าอ้อยขอคว่ำเลยเลยค่ะเด้อ เพราะว่ามือหนึ่งป้าอ้อยถือกล้องเนาะ จับลงทีละอันนั้นบ่ได้เนาะค่ะ ขออนุญาตคว่ำผักแป๊บหนึ่ง จุ๊บ เออ <laughs> เสร็จแล้ว นี่จ้า แกงไข่มดแดง ใบแมงลักเบื้องแน่นี่จนว่าซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้ป้าอ้อยก็ไปเที่ยวสองมื้อเนาะค่ะ กลับมามันก็เลยช้ำแบบนี้นะ ตู้เย็นมันเย็นเกิน เดี๋ยวป้าอ้อยจะไปปรับลง ผักป้าอ้อยเป็นน้ำแข็งเบิดเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อย แกงไข่มดแดง แซ่บๆ เราก็ปิดกระทะได้เลย ปิดไฟเลยเนาะค่ะเนาะป้าอ้อยโทรสั่งแก๊สอยู่ค่ะ แต่เขายังมาบ่ฮอดเนาะ สั่งให้แก๊สเพิ่นมาส่ง ค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าอ้อยก็ขอลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะเพราะว่าป้าอ้อยแกงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ รสชาติแซ่บมาก พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะมื้ออื่นป้าอ้อยจะตุ๋นไข่พรุ่งนี้ตอนเย็นป้าอ้อยจะตุ๋นไข่ใส่ไข่มดแดงเนาะจ้ะเนาะวันนี้กินแกงไปก่อนพรุ่งนี้ค่อยตุ๋นไข่ใส่ไข่มดแดงนี่แซ่บๆค่ะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ